ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
หิวแล้วใช่ไหม ไปกินกันต่อตลอนกินกันต่อคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปกินที่จังหวัดยะลานะคะ
อื้อฮือ ไปไหนต่อดี ครับ อืม
ในช่วงเดือนรอมฎอนแบบนี้นะคะร้านขายข้าวแกงถุงร้านเนี้ย
ครับ
ขายดีมากค่ะเพราะว่าเขาขายราคาถูกเพียงแค่ถุงละสิบบาทเท่านั้นจ้า ชาวไทยมุสลิมจำนวนมากในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเนี่ยนะคะก็พากันไปเลือกซื้ออาหารปรุงสำเร็จราคาประหยัดเพียงถุงละสิบบาทเท่านั้นเองคุณดูสิวางเรียงรายมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะโดยร้านนี้ชาวบ้านในละแวกนี้เขาตั้งฉายาให้เลยนะ
ครับ อืม
ว่าร้านแกงถุงสบายกระเป๋าทุกอย่างสิบบาท
โอ้ ไม่สบายได้ไง ก็ถุงละ สิบ บาทเองอะ
ถุงละสิบบาทอยากจะเลือกซื้อสักสิบถุงก็ได้คุณร้อยเดียวเอง
<chuckles>
ตั้งอยู่ริมถนนสายสิบห้าตำบลสเตงนะคะ
ครับ
โดยร้านนี้เขาจะขายอาหารถุงๆปรุงสำเร็จแบบนี้แหละเรียกว่าข้าวแกงถุงแล้วกันนะ
ครับ
โดยเฉพาะเมนูแกงต่างๆที่ขายถูกมากก็คือสิบบาทเมื่อเทียบกับร้านทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็จะยี่สิบไปจนถึงสามสิบบาทนะคะก็เลยทำให้ขายดิบขายดีเป็นพิเศษมีลูกค้าอุดหนุนแน่นเลยโดยเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าถือศีลอดช่วงนี้นี่แหละ
ครับ
นางอาริมาดีกาเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าว่าขายอาหารปรุงสำเร็จแบบนี้มาตั้งแต่ยังเป็นสาวๆค่ะคุณจนปัจ้จุบันนี้ก็สาวอยู่
โอ ถูกต้อง
อืมยังสาวอยู่เปิดขายมานานยี่สิบปีแล้วนะคะโดยมีทั้งแกงถุงของหวานแล้วก็ขนมต่างๆด้วยนะ
อืม
มีขนมด้วยไม่ใช่มีแต่ข้าวแกงนะคะครอบครัวของเธอเนี่ยอาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้ก็เลยอยากจะช่วยให้คนในชุมชนได้กินอาหารในราคาที่ถูกเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายนั่นเอง
ครับ
และถึงแม้ว่าจะขายในราคาถูกแบบนี้แต่เรื่องปริมาณกับคุณภาพไม่ต้องห่วงนะคะมันไม่ได้ลดลงตามไปด้วยนะคุณผู้ชม
อัดแน่น
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะเราเห็นลูกค้าแน่นร้านแบบนี้แน่นแบบนี้ทุกวันจริงๆนะในแต่ละวันนะคะสามารถขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่เกินสามชั่วโมงค่ะ
โอ้โฮ ขายดิบขายดี โอ้โฮ ดูบรรยากาศสิครับ
คึกคักมากคุณดูสิสลับหมุนเวียนกันมาซื้อตลอดเลยนะคะ
โอ้โฮมาซื้อ มาซื้อกันแบบนี้เยอะ ๆ แบบนี้ ผมตกใจเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนี่นึกว่าแจกฟรี
เออ ไม่แจกฟรีสิบบาทก็เหมือนแจกฟรีแหละ
<chuckles> แต่ว่าถูก ถูกเหมือนแจกฟรีเลยอะ
เออใช่ค่ะสำหรับเมนูอาหารต่างๆก็มีเหมือนร้านตามสั่งทั่วๆไปเลยนะคะ
ครับ
โดยขายได้วันละ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถุงค่ะคุณผู้ชมทำให้ต่อวันเนี่ยนะมีกำไรเฉลี่ยแล้ววันละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
โอ้โฮ
ต่อวันนะคะโดยร้านแกงถุงสบายกระเป๋าทุกอย่างสิบบาทเนี่ยก็จะเปิดขายเป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยตั้งแต่เวลา
ครับ
สี่โมงครึ่งไปจนถึง หกโมงยี่สิบ เท่านั้นนะจ๊ะอาจจะหมดเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะก็ลองไปชิมกันดูสบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ
<chuckles> ใช่ ครับ ก็รีบไปซื้อกันหน่อยนะ ใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรส
อืม
แล้วก็ได้อาหารคุณภาพในราคาแสนจะประหยัดจริง
ใช่ สบายกระเป๋าแต่ว่าอิ่มพุงเออ
ๆ <chuckles> อันนี้ดีมาก ๆเลยนะครับ
ค่ะ